สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะเอาสาย small talk นะครับเราแกะลำโพงมาแล้วนะครับ เรามาใส่อย่างนี้ครับ ใส่ด้ามปากกานะครับเราใส่ฟองน้ำเข้าไปนะครับ นี่คือลำโพง small talk นะครับ ฟองน้ำใส่เข้าไปเพื่อไม่ให้เสียงมันเข้านะครับเสียงแบบ อย่างนี้นะครับเสียงลมครับ เสร็จแล้วเราก็มาทำแบบนี้ครับนี่คือ นี่ครับ ที่เสียบ small talk ที่มี3 ขีดนะครับ small talk นะครับ สำหรับมือถือครับเรามาวันนี้ผมมาซ่อมเขา เพราะสายเขาขาดครับเรามาดูกันครับเราซ่อมเป็นไงต่อสายให้ยาวครับ ผมก็จะเอาสายแบบนี้นี่ครับ สายโทรศัพท์ <laughs> นี่ครับ มาต่อให้เขายาวอีกนิดนึงครับ ยาวประมาณสักเมตรเองครับ มาดูกันเลยครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย ผมลองซูมนะครับลองซูม เดี๋ยวครับ เอาเท่าที่เห็นนะครับนะ เอาเท่าที่เห็น ซูม ได้ไหมครับ เอาละครับเอาเท่าที่เห็นนะครับ กล้องต้องใช้แบบ สมาธินะครับใจเย็นๆแล้วครับแบบทำงานแบบนี้นะครับ เอาละครับ ติดแล้วครับ ครับเราต้องใช้ตัวนี้ช่วยจับครับ จะเป็นตะปุ่มตะป่ำหน่อยไม่เป็นไรครับ เสร็จแล้วเราก็นี่มันเป็นตัวหดครับ นี่เขาเรียกสายหดทางอิเล็กทรอนิกส์ครับที่ใช้ในงานอิเล็กทรอนิกส์สายหดสมัยนี้ มันมีของทันสมัยขึ้นครับเราไม่ใช้แบบเทปกาวพันแล้วครับ แบบนี้มัน ทำให้ชิ้นงานมันเล็กขึ้นครับให้มันสวยงามขึ้น แล้วก็ติดแน่นขึ้นครับ นี่ใช้เช็คลนครับลนให้เขาหดนะครับ ร้อน นี่นะครับท่านผู้ชม ดูชิ้นงานนะครับเขาจะสวยงามมากครับเนี่ยครับเล็กนิดเดียวครับ มันดีกว่าเราใช้เทปพันสายเสร็จแล้วเราก็ เอาตัวนี้ มาใส่อีกครั้งนึงครับ เพื่อเป็นฉนวนหุ้ม แล้วก็ ลนเหมือนเดิมครับ มันยาวนะครับโอ้โหยาวเนาะ พอไหมเนี่ยครับนี่ มันบุดหวิดครับมันบุดหวิดบุดหวิดเดี๋ยวเราต่อเอาครับ อ่ะบุดหวิดคือบุดหวิดทำไงดีเนี่ย มันบุดหวิดครับอ่ะ ลองดู นี่ครับเขาเริ่มหดแล้วครับเนี่ยครับท่านผู้ชม หดแล้วครับ เราก็จะ ใส่มาอีกเส้นพอไหมนะครับเดี๋ยวผมหาดูก่อนนะครับ ใส่เข้ามายาวๆนะครับ จะใส่ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมหาเบอร์ใหญ่ๆครับ น่าจะเบอร์ใหญ่นะครับ ลองวัดดูครับ เอายาวขนาดนี้ลองดูครับลองดูกัน ถ้าได้ก็สำเร็จครับ ผมจะลองสอดเข้ามาด้านนี้ครับ ถ้าสอดได้ก็โอ้โหไม่ได้ครับท่านผู้ชมหัวนี่มันใหญ่ ใหญ่มากครับโอ้ไม่ได้เลย เสียดายหมดเลย นี่ครับมันบุดหวิดอย่างนี้ครับ มันจะไม่ทนนะครับท่านผู้ชม สายมันบุดหวิดมันไม่ทนครับ ผมจะ ดึงตัวนี้มา จากตัวนี้ผมก็ทำไม่ได้อีกแล้วทำยังไง ไม่เป็นไรครับผมหาเทปกาวพัน หา <laughs> เทปกาวพันต่อครับมันเข้าไม่ได้ครับ ผมจะเบอร์ใหญ่สุดแล้วนะครับ ผมจะลองสีแดงดูครับ สีแดงใช้ได้ไหม เหมือนกันครับหัวมันใหญ่ครับตัวนี้นะ หัวแจ็คมันใหญ่ ไม่ได้แล้ว นี่ได้ไหมนี่โอ้นี่ได้ครับนี่ได้ โอเคไม่บูดบิด <laughs> จะได้บูดบิด ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราหาวิธีการ ใส่มาได้ไหมเอ่ย นี่เราก็จะใส่นี่เข้าไปอีกครับ สองชั้น เดี๋ยวผมคงต่อคลิปให้ท่านผู้ชมนะครับผมเกรงว่า จะใช้เวลาท่านผู้ชมนานไปหรือเปล่าครับ นี่สีเหลืองนะผมว่าน่าจะเข้าได้นะท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะเข้าได้มันไม่เข้านะถ้าเข้าในผมสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมไปหาซื้อเบอร์ใหญ่ๆมาครับมันแบบนี้ครับพอมาเจองานเราผิดพลาดนะครับผมจะตัดนี่ก็ตัดไม่ไหวแล้วครับผมเสียดายมันครับ งานเราไม่ชัวร์เนาะ นี่ครับท่านผู้ชมผมตัดสินใจต้อง ตัดที่หัวเรานั่นก่อนครับเพื่อความสบายใจครับให้ ตัดหัวนู่นแล้วก็เอาสีเหลืองมาใส่ครับใส่แทนครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่แน่นหนาแล้วครับท่านผู้ชม แน่นหนา ท่านผู้ชมเรามาดูกันต่อแล้วครับ ผมจะเชื่อมต่อแล้วครับ พอดีมันมีตะกั่วอยู่หน่อยนึงครับเราจะต่อแล้วครับ เอาละครับใช้ได้แล้วครับ งานมันละเอียดมากครับ <laughs> งานเล็กครับโอ้โห โอ้ยไม่สวยครับผมเดี๋ยวผมต้องเอาออกครับเดี๋ยวมันจะใส่นั้นไม่ได้ครับ ใส่ตัวสีแดงๆเนี่ยครับเขาเรียกอะไรอะ สายหด โอ้ ต้องทำใหม่แล้วครับเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลย โอ้ตาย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  โรตาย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  ขาดไปแล้วครับ เนี่ยมันงานเล็กนิดเดียวครับมันละเอียดมากนะครับ ต้องใช้สมาธินะครับ เรามาดูกันต่อครับท่านผู้ชม <laughs> เอาละครับทีนี้ก็ เอาที่มันไคลเมกครับใช้เวลาน้อยๆนะครับ ไม่ติดครับ เอาให้ติดเลย ติดเลยลูกติดเลยโอเค ผ่านครับท่านผู้ชม โอ้ โอ้อย่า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  ทำยากอยู่แล้วอย่ามาขาดตายแน่นะครับ ตายแน่นะครับ ได้แล้วครับได้แล้ว โอ้โหท่านผู้ชม มันหมิ่นมากโอ้โหเล็กนิดเดียวไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ต้องเอาไหมเอาไหม ก็เรื่องยากอยู่ครับท่านผู้ชม ยังไงก็ต้องต่อให้สำเร็จครับ คือตะกั่วมันติดยากนะครับท่านผู้ชม ต้องใช้เวลาครับต้องใช้ความเพียรครับ เพราะเส้นลวดมันเล็กครับติดยากมากครับ ขั้นตอนนี้ง่ายแล้วครับ แบบนี้ง่ายแล้ว เอาครับเราจะ ใช้ ไฟลนครับให้เขาหดตัวครับ ขั้นตอนนี้ก็ง่ายแล้วครับขั้นตอนที่ เราเอาตะกั่ว บัดกรีกับเส้นลวดเล็กมันยากมากครับ ใส่สองชั้นครับ เผื่อมัน จะได้แข็งแรงครับ เผื่อเขาจะได้แข็งแรง อุ้ยร้อนมือ ลมเป่าด้านหลังครับไม่เป่าไม่ได้ครับยุงเยอะ นี่ครับกว่าจะเสร็จนะครับดูขี้ตะกั่วเต็มหมดเลยครับ เดี๋ยวต้องมาทดลองครับว่าใช้ได้หรือเปล่า ใกล้จะหมดแล้วมั้งครับเดี๋ยวดู ใกล้จะหมดครับ เดี๋ยวผมว่าหาไม่ นะครับผมได้ <laughs> ไฟแช็กมาแล้วครับ ไฟแช็กใหม่ครับ อย่างนี้สิไฟจัดจ้านอย่างนี้เนี่ยสวยครับท่านผู้ชม โยนเข้าไป โยนเข้าไป ลนให้เขาหดครับ เขาหดแล้วเขาจะรัดตัวครับ มารัดตัว แบบนี้ครับ ร้อนมืออยู่ครับร้อนมืออยู่ เอาละครับท่านผู้ชมเราจะทดลองแล้วครับ ทดลองเจ้าตัวนี้แล้วครับ ออกไปหน่อย ผมจะเสียบแล้ว ทดลองเสียงดูครับ ว่าเขาจะเข้าไหมครับถ้าเขาไม่เข้าก็ไม่สำเร็จ <laughs> เราจะมาลองไมโครโฟนกันแล้วครับท่านผู้ชม เอาละครับเรามา test เสียงกันแล้วว่า ฮัลโหล test ฮัลโหล test เราต่อสายไมโครโฟนใหม่ว่าใช้ได้หรือเปล่าว่าใช้ได้หรือเปล่า ถ้าใช้ได้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับท่านผู้ชมทางบ้าน บ๊ายบาย ลองแล้วครับลองดูครับ สำเร็จถ้าไม่สำเร็จเดี๋ยวผม <laughs> รื้อใหม่ขายหน้า
Test ฮัลโหล test เราต่อสายไมโครโฟนใหม่ว่าใช้ได้หรือเปล่าว่าใช้ได้หรือเปล่า ถ้าใช้ได้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับท่านผู้ชมทางบ้าน บ๊ายบาย
โอ้โหท่านผู้ชม ฟุก <laughs> คลิปนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยครับเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะครับ สุดยอดครับฟุกครับ <laughs> ผมทำตั้งแต่เช้าแล้วครับท่านผู้ชม เป็นชั่วโมงแล้วครับเนี่ยนะ